ก่อนเขาเลยครับที่ท่วมจังหวัดสุโขทัยจริงๆนะที่ท่วมกงเกราชเนี่ยก็คือท่วมป่าแฝกเนี่ยแหละครับนะเพราะน้ำ ทุกสายจากบ้านหลุมจากคลองไปนาจากสันเตี้ยเนี่ยมาลงป่าแฝกท่วมก่อนเขาหมดนะฮะผลงานอันนี้ผมได้สร้างคันกั้นน้ำ แล้วก็เห็นผลครับ น้ำไม่ท่วมมาสองปีแล้วครับเรากั้นน้ำได้เพื่อน้ำให้น้ำมันไหลเร็วลงไปไม่ต้องลัดไม่ต้องแวะมาในตำบลป่าแฝกฮะให้ลงไปที่บางปะตำบลตรงแล้วก็ลงไปแม่น้ำยมได้ เร็วครับเรากั้นน้ำเขาไว้ครับกั้นน้ำไว้แล้วก็ได้กักกั้น ไว้ใช้ฤดูแล้งไอ้ทำนากันได้สองครั้งครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแฝกได้ดำเนินงานจัดการและบริหารงานจากการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆ โดยคำนึงถึงสภาพปัญหาและความต้องการของท้องถิ่น ซึ่งเป็นทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกองค์กร กำหนดเป็นยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนา ผลการดำเนินงานเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ แปด ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ การส่งเสริมการประกอบอาชีพการจัดตั้งกลุ่ม เช่น กลุ่มไม้กวาด กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ กลุ่มเพาะเห็ดฟางในตะกร้า และกลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด สอง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคม การก่อสร้างระบบประปาให้มีคุณภาพ มีมาตรฐาน สามารถบริการให้ครอบคลุมและทั่วถึง การก่อสร้างถนนภายในหมู่บ้านเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่หก หมู่เจ็ด หมู่แปด และหมู่เก้า ระบบไฟฟ้า ขยายเขตไฟฟ้าสาธารณะให้แก่ทุกหมู่บ้าน การขยายไฟฟ้าให้แก่ครัวเรือนพื้นที่หมู่ที่สาม สาม ด้านการศึกษาและกีฬา สนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนในเขตพื้นที่ อุดหนุนโรงเรียนวัดเต่าทอง โรงเรียนวัดใหม่ไทยบำรุง การสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอน การมอบเงินช่วยเหลือเด็กที่ยากจนและด้อยโอกาส การสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งใหม่ให้มีศักยภาพและคุณภาพได้มาตรฐาน สนับสนุนกิจกรรมการแข่งขันกีฬาตำบล สนับสนุนการแข่งขันกีฬาระดับจังหวัด สี่ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จัดตั้งทีมกู้ชีพ กู้ภัย เพื่อป้องกันและเป็นเครือข่ายกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ อบรมอปพรเพื่อเป็นหน่วยสนับสนุนในการป้องกันอุบัติภัยต่างๆ